ทางพรีเมียร์ลีกนะครับได้ประกาศโปรแกรมนะครับสำหรับแมตช์นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับประจำฤดูกาลนะครับ 2023-2024 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าแมตช์ไหนน่าดูนะครับ และแมตช์ไหนควรจะไปดูติดขอบสนามนะครับ ไปดูเลยนะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลสปอร์ตทัวร์นะครับ ก็วันนี้นะครับทางเพจไปดูบอลสปอร์ตทัวร์เนี่ยจะนำนะครับโปรแกรมสำหรับใครที่อยากจะไปดูฟุตบอลอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนยูเชลซีสเปอร์แมนซิตี้ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลนะครับหรือแม้แต่อาร์เซนอลนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้โปรแกรมมาแล้วนะครับ โดยทางพรีเมียร์ลีกนะครับประกาศเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2023 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับทางเพจเราเนี่ยก็เป็นเพจที่ทำหน้าที่นะครับในการจัดทริปจัดทัวร์นะครับสำหรับใครที่อยากมีประสบการณ์ไปดูบอลถึงขอบสนามที่ประเทศอังกฤษนะครับ เราเนี่ยมีการจัดทุกเดือนนะครับ แล้วก็ที่แน่นอนคือว่าในปี 2023-2024 เนี่ยจะจัดเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะมีโปรแกรมแบบว่าราคาประหยัดนะครับ ดู 1 คู่นะครับ ไปอาจจะจำนวนวันลดลงเพื่อนะครับให้สำหรับนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่กำลังทรัพย์เนี่ยนะครับน่าจะแบบว่ามีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับกับทริปแบบ full option เลยนะคือไปดูเลยครับหลายวันเลยครับดู 2 คู่นะครับอย่างดูแมนยูก็ดูแมนยู2รอบเลยนะคือ2แมตช์ติด ดูลิเวอร์พูลก็ดูลิเวอร์พูล2แมตช์ติดเลยนะครับหรือจะไปลอนดอนนะครับก็ดู 2 คู่ติดเลยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ติดตามนะครับติดตามโปรแกรมติดตามนะครับที่เราจะจัดเนี่ยกันให้ดีๆนะฮะก็แอดไลน์ go to stadium นะครับเข้ามากันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดโปรแกรมนะครับ แล้วก็มาดูกันซิว่าโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะครับ 2023-2024 เนี่ยคู่ไหนน่าดูบ้างนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนทีมอะไรก็มาดูกันเลยนะครับว่าในครึ่งปีแรกนะฮะก็คือครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยนะครับในช่วงปี 2023 เนี่ยนะครับมีแมตช์ไหนสำหรับทีมไหนที่น่าไปดูนะครับไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมขออนุญาตนะฮะ พามาที่นี่เลยนะครับ ผมขออนุญาตพาไปหน้าเว็บไซต์ของ skysport.com นะครับ ซึ่งเขาก็รับโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะครับมาจากทาง FA ของอังกฤษนะฮะก็คือเขาจะมีโปรแกรมเข้ามาแล้วมาลงในเว็บนะครับผมก็นำมาเปิดให้ทุกท่านดูนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะไปดูคู่เปิดสนามนะครับ ช่วงวันที่ 11 นะครับ 11 วันศุกร์นะฮะเป็น Friday Night นะครับ คู่เปิดสนามแมนซิตี้นะครับเจอกับเบอร์ลี่นะครับเวลา 2 ทุ่มตามเวลาที่อังกฤษนะครับก็เวลาที่เมืองไทยก็น่าจะประมาณตี 2ถึงตี 3นะครับอันนี้เป็นคู่เปิดนะครับแล้วก็ในสัปดาห์นั้นนะครับจะมี คู่ที่น่าดูนะครับคู่ที่น่าดูก็คือนี่เลยครับวันอาทิตย์ที่13ครับนี่เลยเห็นไหมฮะเชลซีผมขออนุญาตขยายนะนี่ โอ้โหเชลซีลิเวอร์พูลอันนี้คือคู่ใหญ่เลยนะนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใครเป็นแฟนปีศาจแดงนะครับก็นี่เลยฮะต้องไปเปิดบ้านนะครับเจอวูฟแฮมตันนะครับ นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่านะครับในวันเสาร์ที่12นะครับอาร์เซนอลเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็มีนะครับคู่ไหนอีกเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคราวนี้พอมาสัปดาห์ที่2เนี่ยก็ทีมใหญ่ๆเนี่ยก็จะเริ่มเฉลี่ยกันแล้วนะครับเฉลี่ยมีพบกันบ้างนะครับซึ่งในฤดูกาลนี้เนี่ยผมให้มี Big Seven แล้วกันนะครับก็คือแมนยูลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลสเปอร์นะครับเชลซีและเพิ่มนิวคาสเซิลมาอีกทีมนะครับที่เขาได้นะครับทุนใหญ่จากซาอุเนี่ย นะครับมาสนับสนุนทีมแล้วก็ฟอร์มดีมากๆนะครับได้ไปทั่วยุโรปนะครับในรอบประมาณเกือบๆ30 ปีเลยนะครับในเกือบประมาณสัก25 ปีนะครับก็นะครับในสัปดาห์ที่2เนี่ยแมนซิตี้นะครับเจอนิวคาสเซิลนะครับเวลาประมาณบ่าย 3นะครับก็ที่เมืองไทยก็ประมาณ3ทุ่มนะครับวันเสาร์ที่19นะครับแล้วก็อีกคู่นึงโอ้โหอันนี้ก็คู่ใหญ่เลยนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดรังท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โหอันนี้ก็แหมบิ๊กแมตช์นอกจากนั้นนะอันนี้ก็พลาดไม่ได้นะเวสต์แฮมนะครับเปิดลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับพบกับเชลซีนะครับซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะเสียดีแคนไลท์ไปแน่นอนแล้วแหละในช่วงนะครับก่อนเปิดฤดูกาลแต่ว่าใครจะมาบิดไปได้นะครับระหว่างอาร์เซนอลกับแมนซิตี้นะครับคงไม่พ้นทีมใดทีมหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเวสต์แฮมอาจจะขุมกำลังเนี่ยอ่อนยวบลงไปนะครับแต่ว่าก็เขาจะได้เม็ดเงินนะครับก้อนหนึ่งจากการขายดีแคนไลท์นะครับแล้วก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับอยู่ที่เดวิดมอยเนี่ยเขาจะเอาไปใช้กับตัวผู้เล่นตำแหน่งไหนบ้างนะครับในสัปดาห์ที่3นะครับผมไปดูคร่าวๆเนาะสัปดาห์ที่3เนี่ยก็จะเป็น นิวคาสเซิลลิเวอร์พูลนี่ก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับนิวคาสเซิลนะครับเปิดเซนต์เจมส์พาร์คนะครับก็ รับการมาเยือนของลิเวอร์พูลโอ้โหลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับ3แมตช์แรกเนี่ยไปเยือนทีมใหญ่นะครับ2แมตช์เลยนะครับจะมีแค่เปิดรังเจอบอร์นมัธในแมตช์ที่2เท่านั้นเองนะครับอันนี้มาดูแมตช์ที่4นะครับช่วงเดือน September เนี่ยโอ้โหนี่บิ๊กแมตช์เลยเปิดมาอาร์เซนอลแมนซิตี้แมนยูอาร์เซนอลแมนยูนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแมนซิตี้เจอฟูลแลมลิเวอร์พูลเจอแอสตันวิลล่านะฮะแล้วก็ ไปแมตช์ที่5นะครับ16กันยานะครับมีแมตช์ใหญ่ๆไหม แมตช์ใหญ่ๆไม่มีนะที่มีน่าสนใจก็น่าจะเป็นวูฟลิเวอร์พูลแล้วครับแล้วก็เวสต์แฮมแมนซิตี้นะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจต่อไปแมตช์ที่6ใช่ไหม23 กันยานะครับก็โอ้โหนี่ลอนดอนดาร์บี้อาร์เซนอลกับสเปอร์นะครับแล้วก็ไปลิเวอร์พูลเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ แมนซิตี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับไล่ลงมาเรื่อยๆครับอันนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปดูที่ skysport.com นะครับ /Premier League Fixture ได้นะครับแล้วก็ผมพาไปดูอย่างนี้นะครับที่มันน่าสนใจเนี่ยมันอยู่ที่นี่ครับแมตช์ปิดฤดูกาลเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าคือแมตช์ปิดฤดูกาลเนี่ยมันน่าสนใจตรงไหนมาดูตรงนี้กันนิดนึง แมตช์ปิดฤดูกาล 2023-2024 นะครับจะไปจบวันที่ 19 นะครับ พฤษภาคม 2024 นะครับมันเป็นฤดูกาลเนี่ยมันมีความน่าสนใจแบบนี้ครับ แมน ซิตี้เปิดบ้านเจอเวสต์แฮม นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอวูฟแฮมตันเชลซีเปิดบ้านเจอบอร์นมัธอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็เนี่ยครับประมาณ 3-4 ทีมที่เป็นทีมใหญ่เนี่ยแมตช์สุดท้ายเล่นในบ้านและสังเกตอะไรไหมฮะ สังเกตอะไรไหมลิเวอร์พูลใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับ เจอวูฟอีกแล้วแล้ว2ครั้งหลังสุดที่เจอวูฟในแมตช์สุดท้ายเนี่ยลุ้นแชมป์ทั้ง2ปีเลยแต่พลาดทั้ง2ปีเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในปีนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยจะกลับมาไหมจะมีโอกาสได้กลับมาไหมในการคว้าแชมป์นะครับแล้วแมนซิตี้ครับเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยช่วงปีหลังๆเนี่ยเหมือนเป็นตัวตัดแข้งตัดขาแมนซิตี้เพราะฉะนั้นแมตช์สุดท้ายเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับใครที่เป็นแฟนนะครับลิเวอร์พูลแมนซิตี้ลุ้นได้เลยนะครับและพลาดไม่ได้ ไบรตันเปิดบ้านเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมตช์สุดท้ายนะอันนี้แมตช์สุดท้ายของฤดูกาล 2023-2024 นะครับอันเนี้ยแมนยูเนี่ยฤดูกาลใหม่ถือว่าถ้าได้ตัวผู้เล่นเสริมสัก2ตำแหน่งนะครับกองหน้าตัวเป้านะครับมิดฟิลด์ตัวรับ น่าจะแข็งแกร่งขึ้นนะฮะแล้วก็น่าจะมีโอกาสขึ้นมาลุ้นแชมป์อีกมากขึ้นไปอีกนะครับในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหก็เล่นในบ้านพลาดไม่ได้เลยเจอเอเวอร์ตันแล้วยังไงรู้ไหมเอเวอร์ตันเนี่ยลุ้นหนีตกชั้นมา2ฤดูกาลแล้วนะ แล้วลุ้นจนถึงนัดสุดท้าย2ฤดูกาลแล้วปีนี้เนี่ยนะครับ 2023-2024 ถ้ายังไม่ปรับปรุงแล้วต้องไปลุ้นถึงแมตช์สุดท้ายเนี่ยไปเยือนอาร์เซนอลนี่หนักนะครับ ไปเยือนอาร์เซนอลนี่หนักนะครับแมตช์สุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าดูนะครับแมตช์สุดท้ายนี่น่าดูเลยนะฮะในฤดูกาลนี้เนี่ยคือดูแล้วน่าเข้มข้นมากนะครับอีกอันนึงคือเบอร์ลี่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์คือมีโอกาสที่จะไปลุ้นหนีตกชั้นกันในแมตช์สุดท้ายเลยเนี่ยลูตันฟูแล่มนะครับอย่างนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับยังไงก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันในระยะยาวกันแล้วกันนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับไม่พอนะครับผมให้ดูอย่างนี้นะฮะ มาดูแมตช์สำคัญสำคัญนะครับของแต่ละทีมนะครับมาดูแมตช์สำคัญสำคัญของแต่ละทีมนะครับในฤดูกาล 2023-24 นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตพามาดูในครึ่งฤดูกาลแรกก่อน นะครับครึ่งฤดูกาลแรกก่อนนะครับก็ อย่างนี้ฮะ ลิเวอร์พูลก่อนเริ่มที่ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลนะครับแมตช์ที่น่าดูในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกนะครับก็จะมีลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันนะครับ21 ตุลาคมนะครับแล้วก็ไปนู่นเลยฮะนะครับคือเอาเฉพาะที่เล่นในบ้านนะเอาเฉพาะที่เล่นในบ้านคือลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์นะครับก็มีแดงเดือดนะครับ16 ธันวาตามด้วยนะครับ เปิดบ้านเจออาร์เซนอลในแมตช์ถัดมาเลยครับ23 ธันวาและ30 ธันวานะครับเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลโอ้โหอันนี้คือลิเวอร์พูลเนี่ยเรียง3แมตช์ติดเลยอ่ะโอ้โหแบบแหมใครอยู่ในช่วงนะครับที่ไปเที่ยวนะครับอังกฤษช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหต้องดูแบบเฝ้าอยู่เมืองลิเวอร์พูลให้ได้เลยนะครับแอนฟิลด์รับ3แมตช์ใหญ่นะครับแล้วก็ที่แน่นอนนะครับเพจไปดูบอลนะครับเพจไปดูบอลเรานะครับเราจัดแน่นอนนะฮะเราจัดแน่นอนก็คือแดงเดือดนะครับและที่วางไว้เนี่ยอาจจะควบลิเวอร์พูล2แมตช์เลยก็คือแดงเดือดด้วยแล้วก็ เจออาร์เซนอลด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยอันนี้ติดตามได้เลยนะครับเรากำลังจะออกโปรแกรมเร็วๆนี้นะครับต่อมานะครับไม่พอนะขออนุญาตพาไปดูที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแมตช์ใหญ่ๆเริ่มต้นที่20ตุลานะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้อันนี้เพจไปดูบอลก็จัดนะครับใครที่เป็นแฟนแมนยูแมนซิตี้เนี่ยนะครับทักมาจองกันได้เลยนะครับ6นะครับ6ธันวาเปิดบ้านเจอเชลซีนะครับแล้วก็ข้ามไป13มกราคมนะฮะเปิดบ้านเจอสเปอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นแมตช์ใหญ่ในช่วงแรก3แมตช์ของแมนยูนะครับต่อไปนะครับไปดูทีมอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับมีแมตช์ใหญ่ก็คือ2กันยานะครับที่ Emirates Stadium นะครับเจอแมนยูไนเต็ดนะครับแล้วก็23กันยาเนี่ยเจอลอนดอนดาร์บี้ก็เจอสเปอร์นะครับซึ่งเรามีโปรแกรมที่จะจัดเหมือนกันในช่วงนี้นะครับกำลังเลือกอยู่ว่าจะเป็นเปิดบ้านเจอแมนยูไหมหรือไปเปิดบ้านเจอสเปอร์เร็วนี้ก็จะประกาศนะครับแล้วก็7ตุลานะครับเจอแมนซิตี้อันนี้ก็จะเป็น3แมตช์ใหญ่ของอาร์เซนอลนะครับใครเป็นแฟนอาร์เซนอลเนี่ยทักมาสอบถามโปรแกรมหรือจองกันล่วงหน้าได้เลยนะครับเพราะว่าบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยนะครับปีนี้เราจัดกันทุกเดือนนะครับแล้วก็ให้ทุกทีมเลยนะครับต่อมานะครับมาดูตรงนี้ครับใครที่เป็นแฟน แมนซิตี้นะครับแชมป์ทริปเปิลแชมป์นะครับทีมล่าสุดจากเกาะอังกฤษเนี่ยนะครับ19สิงหานะครับเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล25นะครับ25พฤศจิกายนนะครับเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็2ธันวาเปิดบ้านเจอสเปอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็น3แมตช์ใหญ่ในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกนะครับที่น่าสนใจนะครับใครเป็นแฟนแมนซิตี้ก็ทักมาได้นะครับสเปอร์ครับสเปอร์19สิงหานะครับเจอแมนยูนะครับแล้วก็30กันยานะครับเปิดบ้านนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับเจอลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ลอนดอนดาร์บี้ในวันที่4พฤศจิกายนนะครับอันนี้ของสเปอร์เราก็มีโครงการจะจัดนะใครเป็นแฟนสเปอร์เนี่ยทักมาได้นะครับมาคุยกันได้เลยนะครับว่าเพจไปดูบอลเนี่ยเราการันตีนะครับออกทริปได้จริงนะครับมากที่สุดของไทยในฤดูกาล 2022-2023 นะครับเราไปดูบอลด้วยตัวเองเนี่ยมามากกว่า100นัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการันตีได้เลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเชลซีครับเชลซีก็13นะครับคือเปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับ13สิงหานะครับเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลเลยแล้วก็ไป21ตุลานะครับลอนดอนดาร์บี้นะครับเชลซีเจออาร์เซนอลนะครับแล้วก็11นะครับพฤศจิกายนนะครับเปิดบ้านเจอแมนซิตี้นะครับเชลซีก็น่าสนใจนะว่าฤดูกาลใหม่หลังจากที่ผิดพลาดไปฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแล้วมีการขายตัวผู้เล่นออกไปหลายคนแล้วก็ปรับปรุงทีมใหม่เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ก็น่าสนใจมากนะครับไปที่บิ๊กเซเว่นนะครับทีมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นนิวคาสเซิลนะครับใครเป็นแฟนนิวคาสเซิลเนี่ย เรามีโครงการจะจัดนะฮะเรามีโครงการจะจัดนะครับว่าใครที่อยากจะไปดูนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยแฟนนิวคาสเซิลเนี่ยทักมาที่เพจเราเยอะมากนะครับว่าจัดไหมเราอยากไปนะครับก็จะมี26นะครับสิงหาเจอลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็4พฤศจิกาเจออาร์เซนอลนะครับแล้วก็เป็น2นะครับ2ธันวาเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมนะครับโปรแกรมคร่าวๆนะครับที่เราเตรียมจะจัดทริปนะครับซึ่งทางเพจไปดูบอลเนี่ยบอกได้เลยว่าเรานะครับการันตีนะครับออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยนะครับปี 2022-2023 ไปดูบอลต่างประเทศด้วยตัวเองเนี่ยมามากกว่า 100 แมตช์แล้วนะครับ แล้วก็ที่แน่นอนนะครับที่แน่นอนก็คือว่าทางเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ support นะครับใครที่อยากจะเดินทางไปเองนะครับปรึกษาเราได้นะครับ เรามีตั๋วจำหน่ายด้วยนะครับ สามารถทักมาได้นะ ปีนี้เราจัด full option ให้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่สนใจทัวร์นะครับของเพจไปดูบอลนะครับหลังจากที่ดูโปรแกรมแล้วเนี่ยบอกเลยปีนี้นะครับเราเนี่ยจัด route จัดเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ จะไม่ซ้ำเดิมแน่นอนนะครับ ใครที่เคยเป็นลูกค้าเก่านะครับแล้วเคยไปกับเรามาแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยเคยไปมาแล้วไปเมืองเดิมๆปีนี้เราจัด route ใหม่ครับอาจจะมีแวะไปเที่ยวสกอตแลนด์ด้วยนะครับเที่ยวลอนดอนบ้างนะครับออกภาคตะวันออกภาคตะวันตกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูได้เลยนะครับเราไปสำรวจมาเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังไงนะครับฝากเพจไปดูบอลนะครับ TikTok YouTube ของไปดูบอลด้วยนะครับผมแอดมินเฟรนนะครับวันนี้เนี่ยก็มาแนะนำโปรแกรมนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ add ไลน์ @gotostadium นะครับแล้วก็ติดต่อพวกเราได้เลยนะครับผมแอดมินเฟรนแอดมินก๊อฟนะครับแล้วก็แอดมินอีก2ท่านจะคอยตอบและช่วยเหลือนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมีความฝันไปดูบอลถึงขอบสนามที่ประเทศอังกฤษสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมแอดมินเฟรนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ